สวัสดีครับ นี่ก็เป็นจุดที่สองครับ ระหว่างทาง พอดีว่าหญ้าสวยครับ ก็เลยปล่อยกินซะครับ แต่ว่าไม่ได้ปล่อยจนอันนี้ครับ ก็ผูกเชือกคอแม่เพชรกับแม่ฉายไว้ครับ เหตุผลก็คือว่าควบคุมง่ายครับ เพราะว่าผมมาคนเดียว ผมก็ปล่อยคนเดียวครับ ก็คือว่าเวลาขี่ครับ เวลาขี่นี่ควบคุมง่ายครับ ว่าขี่แม่เดือนฉาย ผูกคอติดกับแม่น้ำเพชรไว้ ระยะหนึ่งก็ขี่แค่แม่เดือนฉายมา แม่น้ำเพชรเขาก็เดินตามครับ แต่ว่าเหตุผลที่ยังผูกไว้ก็คือ ปล่อยให้กินด้วยกันครับ ลงปล่อยให้กินด้วยกัน แต่ว่าก็ติดคอไว้ เพื่อว่าจะได้ควบคุมง่ายๆครับ ก็ฝืนกันหน่อยนิดนึงครับ ไปถึงบ้านก็ปล่อยปกติครับ วิธีนี้ก็ใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ตั้งแต่คุณแม่เดือนฉายกับคุณแม่น้ำเพชรแต่เด็กแล้วครับ ตอนผมอยู่ป.3 ป.4 ผมก็ขี่นะครับ ขี่แม่เดือนฉายแล้วก็พ่วงแม่น้ำเพชรไว้ เวลาไปแสดงช้าง พอถึงมีลูกมาก็ยังใช้สูตรเดิมครับ ความควบคุมง่ายครับ เวลาไปคนเดียว เขาก็ไปด้วยกันครับ เขาก็เหมือนเพื่อนกันครับ โตมาด้วยกัน มีลูกก็ลูกเป็นพี่น้องกัน เวลาปล่อยก็ไปเนี่ยครับ ปล่อยเขาไปเลยครับ ปล่อยเขาไปครับ แล้วก็รอตามคุมดูไม่ให้ไปกินต้นกล้วยต้นอะไรของเขาที่ปลูกไว้ครับ เห็นหญ้าสวยๆนี่ก็ปล่อยกินนะครับ อิสระ เขาก็กินดีด้วย ทั้งแม่ทั้งลูกพากันเดินเตะกิน กินดีมากเลยครับ พี่นพรัตน์น้องแก้วตา ถ้ามีคุณพ่อมาด้วยก็ หรือว่ามีพี่สาวมาขี่ด้วยก็ไม่ได้ผูกครับ ก็ปล่อยอิสระ ก็เหมือนช้างแฝดแล้วครับ คนละพ่อคนละแม่แต่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ติดกันตั้งแต่เด็ก แถมยังคล้ายกันนะครับ พี่น้อง โอ้ย แม่น้ำเพชรแม่เดือนฉาย มองเผินๆก็แฝดเลยครับ คนแก่ครับ ไปหาปลาแถวนี้มีแหล่งน้ำครับ มีน้ำ หญ้าแถวนี้ก็สบายใจครับ เขาเวลาทำนาเขาก็ทำไว้กินครับ เขาไม่ได้ใช้ยา ใช้สารเคมีอะไรมากครับ แถวนี้ก็ให้กินสบายครับ ไม่ต้องห่วง แต่ถ้าเป็นแถวอื่นแถวที่เราไม่รู้ก็ไม่ควรที่จะเอาไปปล่อยครับ อันตราย ฉายมานี่มา มา มากินหญ้าก่อน มาเพชร พาฉายมาเร็วเพชร ถอยมา ถอยมา ถอยมาเร็ว ถอยมา มา มา กินหญ้าบ่นี่ นี่ กินหญ้าก่อน ก็ต้องจำเป็นที่ต้องพ่วงครับ เพราะว่าจะได้ควบคุมง่ายๆ ถ้าไม่พ่วง ขี่แต่แม่เดือนฉายแล้วไม่พ่วงแม่น้ำเพชร แม่น้ำเพชรก็จะพาลูกเดินไปกินของเขาครับ กลัวไปทำข้าวของเขาเสียหายด้วย ก็ต้องระวังครับเวลาระหว่างทาง ถ้าเกิดว่าเดินไป ไปเจอคุที่เขาตักน้ำไว้ให้วัวครับ พากันไปเดินไปกินไปเล่นของเขา แล้วลูกไปเหยียบถังเขาพังนี่ก็ต้องเสียเงินซื้อให้เขาใหม่ครับ ก็เลยต้องพ่วงป้องกันไว้ ระวังไว้ก่อนครับ จะได้ไม่ไปกินของที่เขาปลูกไว้ด้วยครับ แต่แม่น้ำเพชรแม่เดือนฉายเขาพูดง่ายครับ พูดยากก็น้องแก้วตานี่ครับ เดินกลับบ้านแต่ละทีก็วิ่งไปเตะแต่คุน้ำวัวเขา ไม่รู้ว่าเขาจะว่าเอาไหม <laughs> เดี๋ยวถ้าเขาเริ่มหว่านข้าว เริ่มไถนา เริ่มอะไรก็ จะต้องกลับไปอยู่ตะกลางคืนแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่บ้านครับ ไปบ้าน ไปป่าเช้าเย็นกลับ เช้าเย็นกลับ ถ้าจะมาผูกไว้ปล่อยไว้นานี่ก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นนาเขาแล้วก็คือว่าร่มมันก็มีอยู่ครับ แต่แบบมันอยู่ติดถนนครับ กลัวลูกๆเขาพากันวิ่งเล่นไปนู่นไปนี่กลัวอันตรายครับ แต่ถ้าไปอยู่ที่ป่าที่ดินเรานี่มันก็ปลอดภัยไปอย่างครับ เพราะว่าเป็นอาณาเขตของเรา แต่ถ้ามาปล่อยของเขานี่เขาก็ไม่ว่าครับ เพราะว่าที่แถวนี้คุณพ่อก็เลี้ยงช้างมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นครับ ก็มาสืบทอดครับ มาสืบทอดวิธีการเลี้ยงช้างของพ่อครับ เอ้ย ตกหลุม เบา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 ล่ะเบาเบา พากันไปใส่ครับ แถวนี้ก็เป็นทุ่งหญ้าเลยครับ ถ้าเขาไม่ทำนาไม่ปลูกอ้อย เอ้ย เขาทำนาแล้วครับ ช่วงทำนาเขาก็ทำ พอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จก็เป็นทุ่งหญ้าครับ เลี้ยงวัว คนแก่เขาก็มาเลี้ยงวัวกันครับ แต่ก่อนคุณพ่อก็เลี้ยงเนี่ยครับ แม่วันลีมาเลี้ยง เลี้ยงจนเกิดเป็นพี่ฟุกมา เกิดพี่ฟุกมาก็มาเลี้ยงอีก เดินไปเดินมาเป็นช้างป่าครับ ฝูงช้างน้อยสี่ตัว เราคุมดูเขาครับ อึ๊บ การที่ พาช้างไปป่าครับ เดินไปบ้านทุกวันนะครับ มีผลดีมากเลยครับผม ช้างก็จะอ้วนนะครับ แต่ว่า ก็จะใช้ระยะเวลาในการอ้วน แต่สำคัญเลยครับ คือว่าช้างแข็งแรง ได้เดินออกกำลังกายทุกวันครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับผม แบบไม่รู้จะถูกต้องไหมก็ไม่รู้ครับ แบบ วัวที่เขาไล่ไปทุ่งทุกวันครับ เขาได้เดินออกกำลังกาย ร่างกายเขาจะผอมหน่อย หรือว่าอ้วนตาม การเลี้ยงดู แต่ร่างกายเขามันจะแข็งแรงนะครับ เขาได้เดินออกกำลังกายทุกวัน แต่ถ้า วัวที่เลี้ยงอยู่กับคอก ที่เขาคอกใหญ่ๆครับ เขาก็ได้เดินครับ แต่ว่าร่างกายเขาจะแข็งแรงน้อยกว่า วัวที่ได้เดินทุกวันนะครับ ลองเปรียบเทียบดูครับ แต่ว่าไม่รู้จะถูกต้องไม่ถูกต้องก็ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เอามาให้ลองคิดดูครับ ลอง คิดดู เอามาเปรียบเทียบกับช้าง ช้างที่ได้เดินออกกำลังกายทุกวันนะครับ เหมือนแก้วตา 5 เดือนแต่แข็งแรงมากเลยครับ พี่นพรัตน์น้องแก้วตา ได้เดินออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันนี้ เดินกลับบ้าน ไปนาไปทุ่งนา มาวันแรกเดินหอบครับ เดินแล้วหอบ น้องแก้วตา ทุกวันนี้วิ่งเอายังไม่หอบเลยครับ ก็คือว่าเขาได้เดินทุกวันเหมือนกับการออกกำลังกายครับ ถึงจะเด็กแต่ก็ได้ออกกำลังกาย แข็งแรง แล้วก็ เวลาไปลงน้ำสระเมื่อเช้าครับ ไปลงไปเล่นน้ำ น้องแก้วตานี่จมโคลนไปครึ่งตัวเลยครับ แต่ว่าก็ปีนขึ้นมาได้แข็งแรงมากเลยครับ เขานี่ดื้อแล้วยังแข็งแรงอีก เดี๋ยวนี้เดินไม่หอบครับ ไม่มีหอบ วิ่งเอายังไม่หอบน้องแก้วตา คุณแม่เขาก็แข็งแรงเลยครับ ได้เดินออกกำลังกายทุกวัน เดินวันละนิดวันละหน่อย วันละกิโล อยู่ป่าก็พากันวิ่งเล่นสองพี่น้อง ครับ โชว์พละกำลังแล้ว โชว์พละกำลังแล้ว น้องแก้วตา เอาง่ายๆครับ ลองเปรียบเทียบกับคนครับ อันนี้คือความจริงนะครับ คนที่ออกกำลังกายประจำ ร่างกายจะแข็งแรง ไม่หอบ ไม่ เหนื่อยเร็ว แต่ถ้าคนที่ เอาแต่นอนเล่น หรือว่า ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ร่างกายก็จะ เหนื่อยเร็วหน่อย หอบเร็วหน่อยครับ อันนี้คือความจริงนะครับ ช้างก็เหมือนกันครับ ถ้าได้ออกกำลังกายได้เดินประจำก็แข็งแรงครับ โรคภัยไข้เจ็บก็ เป็นยากครับ อย่างน้องแก้วตานี่ก็เดินทั้งวันครับ ไม่รู้จักเหนื่อยเลย ควานนี่เหนื่อยแทนครับ คุณแม่คุณพ่อนี่เหนื่อยแทนครับ นั่งดูเดินเล่นทั้งวัน คุณพ่อคุณแม่อยากให้แก้วตาได้พักผ่อนบ้าง แก้วตาก็ไม่พักเลย เล่นทั้งวัน ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูวันนี้ คลิปนี้ก็พูดเยอะหน่อยครับผมขออภัยด้วยนะครับ